สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆครับผม สวัสดีครับ อรุณสวัสดิ์ตอนเช้านะครับ วันนี้ก็น้ำลงอีกหนึ่งวันนะครับ ช่วงเช้าวันนี้น้ำลงเยอะนะครับ แต่ว่าวันนี้เราก็จะมาหาหอย เรามาดูกันว่าวันนี้เราจะได้หอยอะไรนะครับ โดยที่เราเปลี่ยน location เราไม่ได้ไปที่หาดกระทิงลายนะครับ วันนี้เรามาที่หาดวงอมาตย์นะครับผม มาที่วงอมาตย์นาเกลือ แต่เราต้องมาดูกันว่าเราจะหาอะไรได้แล้วเราจะได้อะไรกันบ้าง เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ต้องจับแบบนี้ถ้าจับ
มันปล่อยอยู่มันดีดแค่ปลายอัน อุ้ยอันนี้ใช่ อุ้ย อุ้ยอุ้ย
นั่นตัวหนึ่ง นี่ตัวหนึ่งเห็นไหม
อุ้ย
เออ นั่นแหละ ถูกต้อง
ฟองมันขึ้นอยู่อ่ะ
มันกำลังลง
น้ำบ่
ไม่ หมายถึงหอยมันกำลังลงดิน ต้องสังเกตดีๆ นี่ปุ๋ยตัวหนึ่งแต่ไม่รู้ว่ามันใช่หรือเปล่า อยู่ข้างล่างเนี่ย อยู่ในเนี่ย ข้างในเลย
ไหน
เอาใส่ถุงไว้เลย ใส่ถุงข้างนี่ข้างในนี่
ใส่ หนูจะกล้าเจ็บบ่เนี่ย
ไม่ มันเห็นอยู่นั่น เห็นป่ะนั่น
ย่านปิงจะกัด
มันไม่กัด ใช่ไหมอ๋อ ไม่ใช่ โอเค ตายแล้ว หาใหม่ นี่ตัวหนึ่ง
ไหน
นี่
เดี๋ยวแป๊บนึง
นี่ตัวหนึ่งนะครับ อันนี้คือหอยสังแดงนะครับเพื่อนๆ อันนี้เป็นหอยสังแดง แกะเลย ใช่ ถูกต้อง นี่ เพราะว่าช่วงนี้ นี่ครับ ไหน โอเค นี่แหละ มันจะเป็นประมาณนี้แหละ ช่วงโซนนี้มันจะเยอะ นี่ปุ๋ยนี่ตัวหนึ่ง เออนั่นแหละ
ดี
นี่ตัวหนึ่ง
<laughs> ยังไม่ได้ เย
โอ้ย้ รู้สึกนี่ตัวหนึ่ง นี่ตัวหนึ่ง
มีเป็นคู่
ระวังบาดเปลือกหอยบาดมือเด้อ
มาแล้ว
นี่ตัวหนึ่ง
อุ้ย อุ้ยตัวใหญ่มาก ตัวใหญ่มาก
<laughs> โชว์สิ
ว้าว
ใส่ล่ะ
นี่นี่ล้างก่อน
เออ
นี่
เห็นไหมตัวเบอเริ่มเลย เดี๋ยวมันจะมีคนอยากกลับมาหากับเรา
ได้อีกแล้ว
ไหน
โลละแพงนะนี่
เออ เยี่ยมอุ้ยมาดูหอยนี่ หอยนี่
นี่อย่าง
หอยกินได้หอยตลับหอย
หอยตลับ
ไหน
นี่โอเคกูด อุ้ยนี่ปุ๋ยตัวหนึ่งปุ๋ยนี่ตัวหนึ่ง นี่
เอ้ย
โชว์สิ
นี
เอ่ อ วันนี้เรามี คนมาด้วยนะครับนี่ตัวหนึ่งอยู่ใต้นี้อยู่ใต้นี้ เปิดเลย
เอ้ย
เฮ้ย
นี
เอ้ยนี่
่
อ้าว สวยๆวันนี้
อุ้ยนี่ไงเย่ไง
นี่ตัวหนึ่งปุ๋ยนี่ตัวหนึ่ง
อุ้ยมันว่ามันเป็นตัวแบบนี้มันวางคลูคิริ
ใช่จ้า
ฟัง
นั่นรู้สึกมันมีอีกตัวหนึ่งอยู่ข้างล่างนะ
ตัวใหญ่
ปุ๋ยมาดูตรงนี้หลายตัวเลยเนี่ยอยู่เป็นกลุ่มเลย ตรงนี้เป็นกลุ่มเลย สวยมากนี่เห็นไหม เขาอยู่กันเป็นกลุ่มเลยตรงนี้เห็นไหม
ไหน
เห็นป่ะ 3-4 ตัวเนี่ยเห็นไหม
เออใช่ใช่นี่ไงเนี่ยปาด
ลูกวิลิแบบนี้
อ่ะ เก็บเลย
เอามันคือปลดล็อกให้กู
ไอ้ละไอ้01
01
เนี่ยครับ
07
07
อีกสอง
03
เยอะเนาะรหัสมึงนี่ผิดอีก
ไม่ได้ผิด
มีอีกตัวหนึ่งอยู่
ใช่ปะ
ข้างๆเนี่ยตรงเนี้ย
เอ้ย
ปาดอีโพ
โธ่ เป็นไง ตื่นเต้นไหมมาหาครั้งแรก
ตื่นเต้นค่ะ
นี่ตัวหนึ่งนี่ตัวหนึ่งนี่ตัวหนึ่งนี่
<laughs> เยอะมาก
ปุ๋ยมาเลยปุ๋ย
เห็นไหม
เยอะมาก
นี่ตัวหนึ่งครับวันนี้เรามีผู้ติดตามมาหนึ่งคนครับผม
เยอะมาก
เอาเป็นมาดิจ้ะ
นี่ มี FC มี FC ดูได้ไหม เยี่ยม เยี่ยมมาก
นี่
ไหน
อุ้ยอุ้ยนี่อีกเยอะมากกันเนี่
เออ
คุณลูกปิลี่
ยเนี่ย
อ้าวห
นี่อีก
นี
ุยอ่ะ
่
อ่ะ
นี่เอา อันนี้เน่า แต่อันนี้ นี่
เอ้ย
นี่อีกนี่อีกตัวหนึ่ง นี่อีกตัวหนึ่งนะนี่
นี่
นี่
ตื่นเต้นตื่นเต้น
นี่ อันนี้
นี่ตัวหนึ่ง
เออใช่
ใช่ไหมใช่
นั่นอยู่ข้างๆอ่ะตัวหนึ่ง
ฮะ
นี่ ตรงนี้นี่นี่ตัวหนึ่งนี่
นี่
เออ
เฮ้ย
ว้าว
เดี๋ยว
มีอีกไหม
นี่หรือเปล่าเนี่ยอ๋อไม่ใช่
มี ไม่มี แต่น่าจะมีอยู่แถวแถวนี้
มีอีกไหม
อืม
อาปุย
นั่นนี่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 ใช่ไหมนี่
ไหน
นี่
เออใช่อ่ะ
ใช่ นี่ นี่
แจมเฮ้ย
นี่นี่
<laughs> เอาสิโอ้ยขนลุกสนุกอยู่เด้อล่ะ นี่ไงปุ๋ยโอ้
ว้าว
สองตัวพ่อแม่ลูก นี่นี่
ไหนดูสิ
นี่หอย
โอเค นี่
นี่
นี่มันอยู่กันเป็นกลุ่มเลยเนาะ
นี่นี่
เราต้องเปิดหินออก
นี่จ้านี่จ้า เอาเลยจ้า
นี่ไงปุ๋ย
มีสองตัวเลยนะ
อย่าลืมเก็บใส่ถุงนะจ๊ะ ไหนโชว์ซิครับ โชว์ซิว้าว โอเคไปต่อไปต่อ ภารกิจเรายังไม่จบ ใช่ปะ
ใช่
อืม
ใช่แล้ว
โอ้ตัวเบอเริ่มเลย
มันจะเป็นแบบนี้ นี่
นี่ปุ๋ยตัวหนึ่ง
อุ้ยอุ้ยตัวใหญ่มาก
ไหนโชว์ดิ
นี่
ว้าว
นี่
ไหนโอ้
นี่เฮ้ย
นี่ไง นี่หอยสังแดง
เฮ้ย อยู่กับน้องปริงสุดที่รัก
เขาเป็นเพื่อนกัน <laughs>
<laughs>
เปิดหอยตัวเบอเริ่มเลยอันนี้ยังเป็นไหมอ่ะเป็นไหมเนี่ย
เป็น นี่เป็น
โอเค good
โอ้โหหนัก
เอานี่ใช่ไหมเนี่ย เอาอุ้ย
อุ้ย หอยคางหอยคาง
หอยคาง เอาโชว์หอยคางหน่อย ไข่ยา
โอ้ย
หอยคลางเฉียบ สวยสวยสวย
อุ้ยหนักมีน้ำหนัก <laughs> บ่แม่นหอยเน่าได้นี่
หอยคาง
หอยคลาง อันนี้ปูเสฉวน
อันไม่ใช่ อีกแล้วหนึ่งเย้
เย้หอยคลางเหรอ
นี่ อุ้ยไอ
เออ
อะไรอ่ะ
อุ้ย หอยแครง
เออหอยแครงยักษ์
อันนี้หอยแครง อันนี้หอยแครง เห็นไหมเนี่ยตรงเนี้ย
อย่ามีปิงก็พอนะจ๊ะ
<laughs> อันนี้ใช่ไหมวะฮะ มองไม่เห็น ไม่ใช่เนาะ เพื่อนๆจะสังเกตเห็น อันนี้เหมือนสัตว์ประหลาดนะครับผม เหมือน สัตว์ประหลาดนี้เขาเรียกว่าหอยลิ้นนะครับ หรือหอยลิ้นนะครับ แล้วแต่สำเนียงของแต่ละที่เรียกกันนะครับผม ลักษณะของเขาจะเป็นแบบนี้ นี่ ลักษณะของเขาจะเป็นแบบนี้นะครับ อันนี้สามารถทานได้นะครับ ถ้าใครที่ชอบความเป็นกรึบๆหนึบๆ ความเป็นแบบเหมือนเคี้ยวเอ็นประมาณนี้ อันนี้อร่อยครับผม บอกได้เลย เดี๋ยววันนี้เราจะมาหาตัวนี้ไปทำกันนะครับ ไปทำทานกันนะครับผม ไปเรามาหากันเลย ตอนนี้จุดนี้มีเยอะมาก เขาจะอยู่ตามโขดหินแบบนี้ ตามโขดหินตามซอกหินแบบนี้นะครับ นี่ครับ เยอะมาก เราสามารถเลือกเอาแต่ตัวใหญ่ๆได้เลยนะครับ ตัวเล็กเราไม่เอานะ เราจะเอาตัวใหญ่ ตัวไหนที่เอายากเราก็ไม่เอานะครับ อยู่ตามซอกแบบนี้นะครับ ให้ดูตัวนี้เพื่อนๆเห็นตัวนี้ไหมนี่ครับ
นี่ไง
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ โชว์หน่อย นี่หอยลิ้นแบบนี้ ใช่
มันกระดุกกระดิกได้ด้วย
ใช่แล้วแกะอย่างนี้
ไอ้จัง เออแค่ไปฝั่งนั้นปุ๋ย
ฮะ
ฝั่งเรียบ
นี่วิธีแกะปุ๊บนี่ใช่ไหม
อ่า อึบ
เดี๋ยวแป๊บนึง นี่ได้แล้ว
อึบ อึบ
นั่นแหละ
อุ้ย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 ขยัน นี่ หน้าตามันก็จะเป็นแบบนี้ <laughs> แล้วพอมันออกมาจากไอ้นี่แล้วมันก็จะม้วน
<laughs>
นี่
เออ
นี่นี่
ใช่
ค่อยๆเออ
ไปต่อหาต่อ เยอะตรงนี้มีเยอะมาก
ระวังมือหนูนะมันจะถึงมันบาดมือน้อง
หอยบาดนะ ระวังดีๆนี่ครับ นี่คือสมาชิกที่มาด้วยวันนี้นะครับ อันนี้กลับมาถึงบ้านแล้วนะครับ อันนี้เรากลับมาถึงบ้านแล้ว เมื่อกี้เราไม่ได้ถ่ายต่อนะครับ เพราะว่าที่ทะเลมีฝนตกนะครับ ผมก็เลยเก็บโทรศัพท์มือถือไว้ เพราะว่าผมถ่ายจากกล้องมือถือ นี่มาดูผลงานที่เราได้วันนี้ก่อนนะครับ มาดูผลงานที่เราได้วันนี้ก่อน นี่ครับ หอย มีหอยสังแดงแล้วก็หอยลิ้นนะครับ หอยสังแดงหอยลิ้น นี่ หอยสังแดง ครับ นี่ครับ แล้วก็มีปูบังเอิญได้ปูตัวมาตัวหนึ่ง ปูตัวใหญ่มากครับนี่เห็นไหม แล้วเรามาทำกับข้าวกินกันครับ แล้วก็น่าจะเป็นทำส้มตำก่อนนะครับ <laughs> ดูหน้าดำมากเลย ตากแดดหน้าเลี่ยมเลย <laughs> นี่เดี๋ยวไปทำกับข้าวทานกันครับ หลังจากกลับมาจากทะเล มาหาหอยแล้วก็มาสับ
หัวกับที่ฟูฟูแบบ
ส้มตำนี่ครับ นี่เรามาทำอาหารทานกันครับผม อันนี้ก็คือหอยสังแดงที่เราหามาเมื่อสักครู่นะครับ แล้วอันนี้คือหอยลิ้นนะครับผม นี่อันนี้คือหอยลิ้น <laughs> อันนี้ก็เป็นปูที่เราจับมานะครับ ปูที่เราหามาได้แล้วก็หอยบางส่วนนะครับ แล้วก็มาทานกับส้มตำและแคบหมู แล้วก็อันนี้แปลงโฉมแล้ว
มันเข่า
แปลงโฉมแล้วเป็นเกสของเรานะครับ เป็นเกสของเรา
ตาก็โลนแล้วบัดนี้
อันนี้เป็นเกสของเรา ไป ลงมือทานกันครับผม ถ้าชอบก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ช่องตามภาษา Channel ด้วยนะครับ คลิปนี้ไปแล้วนะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ